ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Have a Nui's Day อีกเช่นเคยค่ะ ช่วงนี้ฝนลดนะคะ สาเหตุว่าทำไมฝนถึงลด และมาดูกันแต่ละอำเภอนะคะ ที่นุ้ยปักหมุดว่าจะมีฝนอีกทีกันเมื่อไหร่ค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทย และอ่าวไทยนะคะ มีกำลังอ่อนลงค่ะ เนี่ยแหละค่ะ คือสาเหตุที่ทำให้ฝนลด แต่ก็ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังอ่อนค่ะ จึงขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันตอนบน ควรใช้ความระมัดระวังค่ะ ในการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ วาย อาร์ นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะที่เป็นกำลังใจให้นุ้ยเสมอมานะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งก็กดได้ตามนี้ค่ะ และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่ไหนก็บอกกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตาก แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ จะมีฝนอีกทีก็เช้าวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย มีฝนตอนเที่ยงถึงบ่ายสอง มีลมอ่อนค่ะ ปริมาณฝนเที่ยงถึงบ่ายสอง สองจุดสี่ มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน สิบเอ็ด โมงถึงบ่ายโมงค่ะ จะมีฝนอีกทีก็วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ ที่อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ ตอน สิบเอ็ด โมง จะมีฝนวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ค่ะ ที่อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมอ่อน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนอีกทีวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ที่อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ มีลมอ่อนเหมือนกัน อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนเหมือนไม่มีนะคะ ตอนบ่ายสองฝนเล็กน้อยค่ะ มีฝนอีกทีวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเลย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และอุบลราชธานีค่ะ ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา ฟ้าโปร่งสลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบหก นะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร ท้องฟ้าแจ่มใสนะ มีลมโชย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะจ๊ะ มีฝนวันที่ ยี่สิบสอง ตอนช่วงเช้ามืด และวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ค่ะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนอีกทีวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ที่อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ฟ้าโปร่งแดดดีค่ะ มีลมโชย อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ จบพยากรณ์อากาศภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย